ผมว่าไฟที่เป็นทางเดินเข้าไปเนี่ยจะต้องเป็นของเพื่อนอาจารย์แน่เลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะดูท่าทางเขาจะเดินเข้าไปในอุโมงค์นั่นนะ
แล้วพวกเราจะต้องเข้าไปกันด้วยเหรอน่ากลัวออก
งั้นเอาอย่างนี้ลองเข้าไปดูใกล้ๆก่อนกันแล้วกัน
นี่ฉันห้ามใครไม่มีใครฟังฉันเลยอ่ะ
มาแล้วเข้าปุ๊กปิ๊ก
ตามมาเร็วเข้าปุ๊กปิ๊ก บูบูบู
โบ้นายได้กลิ่นอะไรงั้นเหรอ
จะบอกได้กลิ่นควันไฟอ่ะ
ได้กลิ่นควันไฟอย่างเดียวเหรอ
พี่เอกมองเห็นอะไรข้างหน้าด้วยทุกคนรีบมาเร็วเข้า
เห็นอะไรเหรอพี่เอก
ทางนี้ทางนี้เดินกันดีๆนะระวังด้วยอ่ะ
โอ้โหเปลวไฟที่นี่ร้อนชะมัดเลย
นั่นใครอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็นั่นเพื่อนฉันเองนี่นะ
นั่นเพื่อนของอาจารย์เหรอครับ
อย่าเข้ามาค่ะอย่าเข้ามา ถ้าเข้ามาแล้วก็ทุกคนจะต้องไหม้ไฟแน่นอนเลยค่ะ
หมายความว่ายังไงกันล่ะครับ
คือว่าตอนนี้ตัวฉันเริ่มร้อนขึ้นมาเพิ่มเติม ระวังนะระวังระวังไฟไหม้นะเธอ
ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปช่วยเองพวกเราใส่ชุดกันไฟ
ใช่แล้วอยู่ตรงนั้นอย่าไปไหนพวกเรากำลังจะเข้าไปช่วย
เดี๋ยวก่อนนะทำไมอยู่ดีๆแผ่นดินไหวล่ะครับเนี่ย
หนีออกไปจากที่นี่กันให้หมดทุกคนค่ะรีบไป
แย่แล้วครับทุกคนตอนนี้เพื่อนของอาจารย์ในตัวมีลาวาไหลออกมาด้วยรีบหนีเร็วเข้า
ใช่แล้วรีบหนีออกไปให้ไกลๆจากตรงนี้ลาก่อนนะทุกคน
รองอาจารย์ใหญ่ทางนี้ครับ
ทำยังไงดีล่ะทีนี้เพื่อนของฉันจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวเราจะต้องหาทางช่วยเขาให้ได้แต่ก่อนอื่นหนีก่อนดีกว่าครับ
ลาด้วย
พี่ฝนทางนี้เร็วเข้า
เดี๋ยวก่อนนะแล้วเพื่อนของฉันจะทำยังไงอ่ะจะช่วยเขาได้ยังไงอ่ะ
ตอนนี้ เราเอารถดับเพลิงเข้าไปดับได้ไหมนะ
รถดับเพลิงก็เหรอ
ทำไงดีอะพี่ฝน
ถ้าเข้าไปดับตอนนี้มีหวังรถดับเพลิงได้ไหม้ไฟไปด้วยแน่นอน
พี่เอกคิดว่ายางรถดับเพลิงน่าจะเข้าไปไม่ได้แน่
ใช่เราจะต้องออกไปจากตรงนี้แล้วก็หาวิธีคิดเราก็ช่วยเขา
รองอาจารย์ใหญ่พอจะมีวิธีอะไรดีๆบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย
ถ้าวิธีที่จะช่วยเขาได้อ๋อฉันนึกออกแล้ว จอดรถเลย
จอดทำไมล่ะครับ
ฉันนึกออกแล้วฉันพอจะมีอุปกรณ์เสริมอะไรบางอย่าง
อุปกรณ์งั้นเดี๋ยวผมแวะเข้าโรงเรียนก่อนนะ
ใช่อุปกรณ์เสริมอะไรบางอย่างแต่แบบว่าฉันยังทำไม่สำเร็จจะต้องมีคนช่วยประกอบ
เดี๋ยวผมประกอบให้ก็ได้ว่าแต่ว่าอุปกรณ์เสริมที่ว่าเนี่ยคืออะไรอ่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเขาเรียกว่าอะไรนะเข้าไปในลาวาได้
งั้นก็รีบเอาออกมาเร็วๆสิครับ
ก็นี่ไงฉันก็พานายเข้ามาอยู่ที่นี่แต่แบบว่าฉันยังทำไม่สำเร็จคือว่าฉันยังไม่ได้ประกอบไง
ก็เดี๋ยวผมประกอบให้ไงไหนล่ะอุปกรณ์นะอาจารย์
เอาไปขนได้เลยอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
อันเนี้ยเหรอ
ใช่ประกอบได้เลย
แล้วจะประกอบยังไงเนี่ย
ก็นั่นไงฉันยังคิดไม่เรียบร้อยเลยเพราะว่าฉันประกอบไม่เป็น
งั้นเดี๋ยวขนของทั้งหมดเนี่ยไปกองไว้ตรงนั้นก่อนจะได้ประกอบแล้วใช้ตรงนั้นได้เลยนะครับ
นายประกอบเป็นใช่ปะ
ผมดูแล้วเหมือนกับว่าตรงนี้จะเป็นส่วนของล้อนะ
ฉันสั่งมาจากเขาเรียกว่าอะไรนะอินเทอร์เน็ต
สั่งของพวกนี้มาจากอินเทอร์เน็ตแล้วจะใช้ได้จริงเหรอเนี่ย
ก็น่าจะใช้ได้มั่งอ่ะฉันมีการปรับปรุงนิดหน่อย
อ๋องั้นเดี๋ยวขนของขึ้นรถเลยแล้วกันนะทุกคนนะ
ขอบใจมากเลยนะที่พวกเธอนะมีน้ำใจมาคอยช่วยเหลือฉันแล้วก็เพื่อนของฉัน
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนนะครับ ว่าแต่ว่าสั่งของพวกนี้มาจากอินเทอร์เน็ตจริงเหรออาจารย์
ใช่แล้ว
มีของพวกนี้ขายอยู่ด้วยเหรอเนี่ย
มีของพวกนี้ขายอยู่แต่แบบว่าตอนแรกก็ยังใช้ไม่ได้ฉันมาผลิตเพิ่มฉันมาทำเพิ่มเติม
ไม่น่าแปลกใจนะพี่เอกขนาดดินสอสีน้ำเงินแท่งละ50 ล้านยังมีขายเลย
ฮะจริงเหรอ
มีขายจริงๆวันนั้นปุ๊กปิ๊กเข้าไปดูมา
เดี๋ยวก่อนใช่ที่ไหนล่ะปุ๊กปิ๊ก
แล้วใครเขาจะซื้อกันนะแท่งละ50 ล้าน
ไม่มีใครซื้อหรอกมาเร็วเข้า
นี่เลยก่อนอื่นก็จะต้องประกอบฐานขึ้นมาก่อน
ประกอบฐานอันไหนอ่ะ
ว่าแต่ว่าทำไมมีเก้าอี้สำนักงานด้วยล่ะครับเนี่ย
เก้าอี้อันนั้นฉันมาสร้างเพิ่มเติมเอาไว้นั่งแต่ว่าตอนแรกเนี่ยมันยังกันไฟไม่ได้ฉันเลยใส่อุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมตอนนี้กันไฟได้แล้ว
กระจกนี่กันไฟเหรอครับเนี่ย
ใช่กระจกอันนี้กันไฟ
โอ้ท่าทางเข้าไปอยู่แล้วจะไม่ร้อนนะเนี่ย
ใช่ไม่ร้อนเลยกระจกอันนี้ฉันนะผลิตเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็ปรับปรุงนิดหน่อยทำให้กันไฟได้ถึง300องศา
เดี๋ยวก่อนนะฐานล้อตรงนี้ใส่ยังไงอ่ะแบบนี้เหรอ
ฮะ โอ้โหนายเก่งมากเลยนะเนี่ยฉันนะคิดตั้งนานยังประกอบไม่ได้เลย
น่าจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับว่าแต่ว่าพวกนี้กันไฟจริงเหรอครับอาจารย์
กันไฟทุกชิ้นเพราะว่าฉันมีการปรับปรุงเอง
งั้นเดี๋ยวผมจะเอาล้อใส่เข้าไปก่อนอ๋อรู้แล้วเป็นล้อแบบตีนตะขาบนี่เอง
พวกนายอย่าถามฉันมากได้ไหมว่าฉันเนี่ยมีการปรับปรุงเพิ่มเติมยังไงฉันตอบไม่ถูก
อ้าวเดี๋ยวก่อนนี่ของอาจารย์เองไม่ใช่เหรอครับ
ฉันตอบไม่ถูกฉันไม่รู้ว่าฉันจะตอบว่ายังไงมันอยู่ในหัวของฉันฉันคิดได้คนเดียว
งั้นเดี๋ยวผมใส่เฟืองเข้าไปแบบนี้ตามแบบที่อาจารย์ใส่ไว้ให้นะ
มีคู่มือ
จากนั้นผมก็จะขยับตัวรถเข้าไปแล้วก็เก้าอี้นี่เอามาทำอะไร
เก้าอี้นั่งบังคับไง
เก้าอี้นั่งบังคับทำไมมี3อันล่ะครับ
อ้าวถ้าไม่นั่งบังคับเข้าไป3คนแล้วจะนั่งยังไง
เดี๋ยวก่อนนะอาจารย์
ทำไมเหรอ
อาจารย์ให้เอาคอมใส่เข้าไปทำไมครับเนี่ย
อ้าวเป็นที่นี่ไงเขาเรียกว่าที่บังคับไงเหมือนเล่นนะเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรรถบังคับวิทยุ
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้แบบเหมือนกับว่ามีพวงมาลัยคันโยกอ่ะ
ไม่ต้องกดอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ASWD
เดี๋ยวก่อนอาจารย์ไปเอาชุดนี้มาตอนไหนเนี่ย
ฉันผลิตเอง
ผลิตตอนไหนอะ
เอาผลิตเมื่อกี้นี่ไง
ผลิตเมื่อกี้เนี่ยนะ
ใช่ฉันเก่งนะฉันกดอันนี้บอกออกมาเลยได้เลยอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะแคปซูล
อ๋องั้นเดี๋ยวผม ก็ต้องขึ้นเจ้ารถคันนี้แล้วก็ไปช่วยเพื่อนอาจารย์ข้างในใช่ไหม
ทำไมช่วงนี้นายถามฉันมากฉันตอบไม่ถูกเลย
งั้นผมก็ขึ้นรถคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับอาจารย์
เอาเร็วเข้ารีบขึ้นรถไปดูท่าทางนะข้างในน่ะจะมีไฟลุกโชนนะฉันได้ยินเสียงด้วย
อ๋อผมได้ยินเสียงเหมือนกับรถวิ่งออกมาจากในนั้นเลยครับ
ใช่แล้วดูท่าทางนะข้างในนั้นนะจะได้รับความเดือดร้อนมากเลย
โอ้โหมีลาวาไหลมาถึงนี่แล้วครับอาจารย์
ระวังให้ดีนะ
กำลังขับอยู่โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เห็นมารถคันนี้กันไฟ
ดีนะเนี่ยรถคันนี้กันไฟว่าแต่ว่าพอเข้าไปถึงแล้วจะช่วยเขาออกมายังไงล่ะครับเนี่ย
อ๋อโอ้ใช่นายประกอบสิ่งนั้นมาหรือเปล่า
ประกอบสิ่งนั้นอ๋อ ประกอบมาครับ
ประกอบมาใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนนะอาจารย์
ว่าไง
แต่ว่าตรงนั้นทำไมจะต้องผูกติดกับแท็บเล็ตที่อาจารย์ถือแล้วอาจารย์ไม่เข้ามาเหรอครับเนี่ย
ฮะนายก็ดูผ่านกล้องเอาก็แล้วกันมีที่นั่งแค่3ที่โบ้แย่งนั่งไป
บูบูบู
<laughs> ฉันขึ้นไปไม่ทันโบ
ว่าแต่ว่าทำไมมันลึกกว่าเดิมอีกอะเนี่ย
ดูท่าทางเขาน่าจะเดินเข้าไปข้างใน อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
เจอแล้วเขาอยู่ตรงนั้นแล้วทำไงต่อครับอาจารย์
อย่าเข้ามานะจ๊ะอย่าเข้ามาไม่งั้นพวกเธออาจได้รับอันตราย
พี่เอกให้อาจารย์เขาจัดการเถอะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวฉันขอดูกล้องวงจรปิดที่ติดไปกับรถกันไฟอ๋อนี่ขยับเข้าไปนิดหนึ่ง
ขยับอีกนิดนึงอะครับ
ใช่ใช่เดินหน้ากด W W
กดอยู่เดี๋ยวแล้วเกี่ยวอะไรกันเนี่ยอาจารย์
ฮะกดปุ่ม W เดินหน้าไปอีกนิดนึง
เพื่อนของอาจารย์อยู่ข้างหน้าแล้วครับ
ระวังนะฉันบอกแล้วให้ออกไปก่อนอาจได้เกิดอันตรายนะเนี่ย
ไม่ต้องกลัวหรอกครับรถคันนี้กันไฟได้300องศาเลย
ฮะเดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนว่าอาจารย์ รองอาจารย์ใหญ่เขาจะมีอุปกรณ์อะไรบางอย่างงอกออกมาจากตัวรถด้วยแฮะ
จะมีอะไรงอกออกมาเอ๊ะนี่อะไรเนี่ย
อ๋อนี่ไงหรือว่าอันนี้จะเป็น
ครีม
ครีมงั้นเหรอ
เขาเรียกมือจับหรือเปล่า
น่าจะเป็นมือจับโอ้นั่นเขากำลังจะพาเพื่อนของเขาออกไปจากที่นี่ได้แน่นอน
งั้นถ้าแบบนี้เราก็ถอยหลังอย่างเดียวเลยสินะ
เอาละนะตอนนี้ฉันสามารถช่วยเพื่อนของฉันได้แล้วพวกนายมีหน้าที่ขับรถออกมาจากอุโมงค์นั้นเท่านั้นเอง
ได้เลยครับรองอาจารย์ใหญ่รออยู่ตรงนั้นแหละว่าแต่ว่าใช้แบบนี้ได้ตั้งแต่แรกจะให้พวกเรานั่งเข้ามาทำไมเนี่ย
อ้าวมันก็ต้องเข้าไปเดี๋ยวครีมคีบไม่ถึง
หมายความว่าส่วนที่จับกับส่วนที่บังคับ <laughs> มันไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่ไหม
ไม่ได้อยู่ด้วยกันฉันบังคับเอง
แล้วทำไงต่อครับเนี่ย
ทีนี้เราก็จะต้องทำการรักษาเพื่อนของฉันให้หาย
อ๋อว่าแต่ว่าอาจารย์จะต้องให้พาไปที่ห้องวิทยาศาสตร์ด้วยหรือเปล่าครับ
อ๋อมันแน่นอนอยู่แล้วถ้าพาไปที่อื่นมันมีหวังไฟไหม้
งั้นเราก็ขึ้นรถกันดีกว่าพาเพื่อนอาจารย์ไปส่งที่ห้องวิทย์กันดีกว่าพี่ฝน
ขอบใจมากเลยนะที่เธอทั้งสามคนนะช่วยฉันไว้นี่จะพาฉันไปไหนเนี่ย
ก็ต้องขี่ไปทั้งอย่างนี้แหละครับ
ไปทั้งอย่างนี้เลยงั้นเหรอ
ใช่แล้วถ้าไม่ไปทั้งอย่างนี้แล้วผมจะพาไปยังไงอ่ะ
ระวังให้ดีนะเดี๋ยวเขาจะมีไฟออกมาจากตัวอีกหรือเปล่า
น่าจะไม่มีแล้วพี่ฝน
เดี๋ยวก่อน เราจะต้องมาที่นี่งั้นเหรอ
ตอนนี้เราเอาครีมคีบอะวางเข้าไปในตัวเครื่องแล้วนะ
เอาล่ะนะตอนนี้ฉันกำลังผสมส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันหลังจากที่ฉันคิดค้นมาได้อยู่ประมาณ2 นาทีฉันคิดได้ว่าฉันจะต้องใช้ส่วนผสมอันนี้แล้วก็รักษาเพื่อนของฉัน
เป็นไงมั่งครับอาจารย์
เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งใจเย็นๆอ๋อนี่ไงประสบความสำเร็จ
โอ้โห หายเฉย
หายเฉยเลยเหรอ
สุดยอดไปเลยนะอาจารย์ของเราเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นคราวนี้พี่สาวคนนี้เขาก็หายแล้วใช่หรือเปล่า
ดีใจด้วยนะครับรองอาจารย์ใหญ่
แต่ว่าตอนนี้เขาอาจจะต้องนอนพักฟื้นสักประมาณ 2-3 วันน่ะนะ
งั้นก็ให้เขานอนพักฟื้นอยู่ที่นี่ก็ได้นี่ครับ
ขอบใจพวกเธอสองคนมากเลยนะ
ไม่เป็นไรครับพวกเรายินดีช่วยเหลืออาจารย์และก็ทุกคนในเมืองซากุระอยู่แล้ว